สวัสดีครับผมนะครับพี่น้องนะครับผมเกษตรกรผู้เลี้ยงควายทุกท่านนะครับผมนะครับวันนี้พาพี่น้องเขามาเปิดราคาควายคือเก่านะครับผมอยู่กับคอกควายน้องบีมนะครับพี่น้อง
จ้า
นะครับน้องบีมสวัสดีครับผม
สวัสดีจ้า
นะครับวันนี้ออกมานอกสถานที่น่าจักน้อยนะครับผม
แม่นจ้ามื้อนี้มาถ่ายควายให้พ่อเด้อจ้า
ถือว่าเป็นควายเลี้ยงอยู่คอกเขาเนี่ยเนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับผมฝากที่ตั้งนะครับ
จ้าที่ตั้งกันอยู่นี่ก็อยู่บ้านดงบังเด้อจ้าตำบลดงบังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้า
เบอร์โทรนะครับผม
เบอร์โทรก็082-679-1523จ้า
ก็ยังเบอร์เก่านะครับผม
แม่นจ้า
นะครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้
มื้อนี้เปลี่ยนสถานที่มาถ่ายอยู่บ้านบีมเองจ้า
สถานที่ใหม่เนาะครับผม
แม่นจ้า
นะครับเป็นบ้านเกิดน้องบีมนะครับพี่น้องครับผมอยู่นี่เป็นควายเลี้ยงเนาะครับผม
จ้า จ้าเป็นควายเลี้ยงของพ่อเลยจ้าตัวนี้
ควายลูกคอกนะครับพี่น้องครับผมเดี๋ยวเราพามาเบิ่งนะครับกับรายละเอียดกับตัวแรกนะครับตัวนี้นะครับแม่นี่เพิ่นสูงหลายปานใดครับ
จ้า แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่139บวกลบจ้ะ
139บวกลบนะครับพี่น้อง
แม่นจ้า
ถือว่าเป็นควายที่สูงมาดีแล้วครับพี่น้อง
จ้า
อายุตอนนี้เพิ่นนี่ครับ
อายุตอนนี้เพิ่นได้23เดือนเดือนหน้านี่ก็2ปีเต็มจ้ะ
ความสิเข่า2 ปีเต็มแล้วครับผม
แม่นจ้ะแขวน้ำนมเพิ่นยังแน่นอยู่จ้ะ
ฟันน้ำนมยังแน่นอยู่นะครับผม
แม่นจ้ะ
ครับพี่น้องเบิ่งเอานะครับผมตัวนี้เพิ่นเป็นสายของทางไหนครับพ่อเพิ่น
พ่อเพิ่นเป็นสายของสายอุทัยจ้ะ
นะครับพี่น้องนะครับแม่เพิ่นก็เป็นสายอีสานบ้านเฮานี่เนาะครับผม
แม่นจ้ะสายอีสานพัฒนาบ้านเฮานี่แหละจ้ะ
เพิ่นก็สิได้ความสูงมาแล้วทางพ่อนะครับพี่น้องนะครับพัฒนาต่อยอดได้ง่ายครับตัวนี้ครับอนาคตกว่าสิได้ลูกนะครับก็มี140ขึ้นแน่นอน
จ้ะ แม่นจ้ะเพราะว่าตอนนี้เพิ่นก็สูงอยู่ที่139บวกลบแล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ่งเอาครับงามๆสิครับพี่น้องสำหรับผู้ใดกำลังมองหาควายสูงๆครับยังฟันน้ำนมอยู่นะครับพี่น้องนะครับผมตัวนี้เปิดแบงค์พี่น้องเข้าไว้หลายปานใดครับ
ตัวนี้เปิดแบ่งให้พ่ออยู่ที่59,000 บาทจ้ะ
59,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่น้องครับเบิ่งเอาครับ59,000
แม่นจ้ะ
บาทเท่านั้นเลยครับพี่น้องควายสูงๆสิครับผมเบิ่งหน้าตาหน้าเขาเพิ่นนะครับถือว่าหน้าตาสวยเลยครับพี่น้องอัตลักษณ์ชัดเจนนะครับคออ่องผูกโบงามครับพี่น้องนะครับคอแข้งคอขากีบเล็บกีบเท้างามครับพี่น้องครับผมตัวนี้ก็ขวัญจับดีครับพี่น้องเบิ่งเอาขวัญมงคลนะครับผมนะครับลำตัวเนี่ยคิงคือว่าได้ยาวได้สูงมาแล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ่งท้าย นะครับท้ายดีหางสวยครับพี่น้องนะครับผมโดยรวมเลยคือบ่มีตำหนิเนาะครับ
บ่มีตำหนิจ้ะ
ครับรับประกันตำหนิให้ครับพี่น้องงามๆสิเป็นตะเลี่ยงทั้งหูพร้อมนะครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวหมุนให้พี่น้องเขาเบิ่งจักหน่อยครับพี่น้อง
จ้ะ จ้ะ
นะครับ เบิ่งครับพี่น้องงามๆสินะครับพี่น้อง เกือบ440แล้วครับอนาคตต้องมี145แน่นอนครับตัวนี้
แม่นจ้ะเพราะว่าเพิ่นเป็นสาวน้อยเนาะจ้ะ
นะครับฟันน้ำนมยังแน่นอยู่นะครับผมสาวน้อยตัวนี้นะครับพ่อเพิ่นเป็นสายอุทัยเนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
นะครับแม่เพิ่นก็เป็นอีสานพัฒนาบ้านเฮานี่นะครับ
จ้ะ
ครับตอนนี้ก็ส่วนสูงมาดีแล้วครับพี่น้องเขาเอาไปพัฒนาต่อยอดได้ง่ายครับคันเอารุ่นนี้ไปแล้วก็ราคากับแบ่งไว้บ่แพงครับพี่น้องตัวนี้
แม่นจ้ะ ตัวนี้แบ่งไปที่59,000 บาทนะจ้ะ
นะครับราคานี้ก็สามารถต่อ
สามารถต่อรองได้จ้ะหรือผู้ใดอยากเข้ามาเบิ่งอยู่หน้าคอกกับเขามาได้จ้ะอยู่บ้านดงบีมจ้ะบ้านดงบังตำบลดงบังอำเภอคอนสารจังหวัดชัยภูมิจ้ะ
ครับติดชุ่มแพเนี่ยครับพี่น้องก้อนที่ขึ้นไปน้ำหนาวนี่นะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับพี่น้องเบิ้งเอาครับงามๆสินะครับเดี๋ยวเฮานะครับพาไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งนะครับผม
จ้ะ
ครับพี่น้องบัดนี้ครับพามาเบิ้งนะครับกับแม่ที่2ตัวนี้นะครับผม
จ้ะ
แม่นี่รายละเอียดเพิ่นเป็นไงครับ
แม่นี่รายละเอียดเป็นแม่แยกลูกจ้ะแม่แยกลูกผสมให้แล้วจ้ะ
นะครับตัวนี้คือผสมอยู่คอกเขานี่เนาะครับผม
แม่นจ้ะผสมอยู่ของนี้เลยจ้ะ
นะครับ
ผสมไปวันที่8จ้ะเมื่อนี้ก็ได้7 มื้อแล้วจ้ะผสมได้7 มื้อแล้ว
นะครับกับพอสร้างอุดรเนาะครับผม
แม่นจ้ะกับพ่อสร้างอุดรใบหลอดครบจ้ะ
นะครับ ถือว่าเป็นควายลูกคอกที่นี่นะครับพี่น้องครับผมความแยกลูกเพิ่นไปเนาะครับผม
จ้ะ แม่นจ้ะ
วันนี้ก็ผสมให้เพิ่นแล้วครับพี่น้องครับผมเนื้อหนังกำลังมาครับพี่น้องตอนนี้นะครับถือว่าเป็นควายที่ผิวพรรณดีครับสีดอกเหลา
จ้ะ
นะครับผมแม่นี่เป็นสูงหลายปานใดครับ
แม่นี่เพิ่นสูงอยู่ที่130บวกลบจ้ะ
130บวกลบนะครับพี่น้องครับผมถือว่า
แม่นจ้ะ
ควายไส้นี่นะครับพี่น้องถ้าส่งลูกเกินตัวนี่ก็ถือว่าเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ได้สบาย
แม่นจ้ะแต่ว่าเห็นผลงานเพิ่นแล้วเด้อจ้ะผลงานเพิ่นนี่สุดยอดจ้ะ
ครับผม ลูกเพิ่นตัวแยกไปก็ท่วมแม่แล้วนะครับ
แม่นจ้ะสูงก็แม่แล้วจ้ะ
นะครับพี่น้องครับผมเบิ้งเอานะครับพี่น้องนะครับตัวนี้แบ่งปันพี่น้องเข้าไว้หลายปันใดครับ
แม่นี่เปิดไว้ที่39,000 บาทจ้ะ
39,000 บาทเท่านั้นเนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งเอาครับพี่น้อง39,000 บาทผสมไว้ให้แล้วอย่างดีก็พอสร้างอุดรนะครับผมนะครับสำหรับพี่น้องผู้ใดหาของเส้นเงินนะครับราคานี้ก็สามารถต่อรองกันได้คือเก่าเนาะครับ
แม่นจ้ะ
นะครับเบิ้งหน้าตาเพิ่นครับพี่น้องนะครับหน้าตาสวยครับพี่น้องนะครับหัวกระบาลหมอทองนะครับผมวันดีครับพี่น้องตรงนี้วันเอกมงคลครับพี่น้องเบิ้งเอานะครับหน้าตาอ่องคอนะครับบักพร้าวใหญ่ครับ คอแข้งคอขากีบเล็บปีบเท้างามครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดนะครับกำลังมองหาแม่บอกนะครับถือว่าหาของเส้นเงินเนาะครับตัวนี้ก็แนะนำอีกตัวหนึ่งครับพี่น้องนะครับเบิ้งหางเบิ้งครับพี่น้องหางเก่งเลยครับพี่น้องเบิ้งนะครับผม
จ้ะ
ปุ่มหางใหญ่ดีนะครับเงาหางใหญ่ครับพี่น้องนะครับเนี่ยหนังเพิ่นพร้อมสีม้าครับเพราะว่าลูกเพิ่นกินนมหลายนะครับตัวก้อน
แม่นจ้ะ
เพิ่งแยกไปนะครับ
เพิ่งแยกไปแล้วก็มียานี่จ้ะยาให้เต็มเลยจ้ะ
เบิ้งเอาครับพี่น้องหญ้าตอนนี้นะครับผมกินหญ้าเก้งพร้อมนะครับแม่นี่
แม่นจ้ะ
นะครับก็ถือว่าเนื้อหนังกำลังมาครับเพราะว่าเขาผสมไว้ให้แล้ว
แม่นจ้ะ
นะครับกับพ่อสร้างอุดรนะครับก็ผสมยุคคอกเขานี่แหละครับ
จ้ะ
นะครับคันพี่น้องผู้ใดสนใจก็สามารถโทรมาต่อรองกันได้ครับตัวนี้
จ้ะ
นะครับพี่น้องราคานี่ก็บ่เบิดครับสำหรับเปิดไว้39,000
จ้ะ แม่นจ้ะต่อรองกันได้อีกจ้ะแล้วก็มีรถจัดส่งให้พร้อมจ้ะ
นะครับ ต่อรองได้อีกเลยครับพี่น้องครับผม
จ้ะ
นะครับพี่น้องคันผู้ใดมักยุคไก่ยุคไก่ก็โทรมาสอบถามเบื้องก่อนนะครับพี่น้องนะครับคันผู้ยุคไก่ก็แล่นเขาเบื้องเอาเลยนะครับผมถ้าสะดวกนะครับพี่น้องคันผู้ยุไก่แน่ก็โทรมาก่อน
จ้ะ แม่นจ้ะอยู่ขอนซานเฮานี่นะจ้ะแม่นใครอยากเข้ามาเบิ่งก็เข้ามาเบิ่งเลยจ้ะอยู่บ้านดงบังจ้ะอำเภอคอนสานจังหวัดชัยภูมิเลยจ้ะ
นะครับ ครับพี่น้องฟังออกครับ
อันนี้ภาษาคอนสานบ้านบีมเลยจ้ะนี่
อันนี้ภาษาบ้านเกิดเด้อครับพี่น้องที่ว่ามา
จ้ะ ภาษาขอนสั้น ขอนสั้น ปูมื่นเฮานี่นะจ้ะ
บ้านเกิดน้องบีมครับพี่น้อง มีโอกาสก็มาเปิดควายให้พ่ออยู่คอกพอดีนะครับผม
จ้ะ
เป็นควายเลี้ยงครับพี่น้องมื้อนี้นะครับ ก็ฝากพี่น้องเฮานะครับ ผู้ใดหาควายเลี้ยงครับ อยู่ใกล้บริเวณนี้ก็เข้ามาเบิ่งเอาได้เนาะครับผม
แม่นจ้ะ
นะครับ มื้อนี้ก็ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ติดตามรับชมครับ คลิปใหม่ๆนะครับ ควายงามๆ ราคาเกษตรกรคือเก่านะครับ มื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ
สวัสดีจ้า